ทางคณะกรรมการครับเมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้วครับมีเด็กเตรียมตัวออกรายการครับแต่ปรากฏว่าสามวันล่วงหน้าน้องประสบอุบัติเหตุ แขนหัก
อ๋อ
แล้วตอนนี้น้องฟิตซ้อมแล้วพร้อมแล้วที่จะกลับขึ้นสู่เวที Super Ten ครับขอกำลังใจให้น้องด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
มาคู่เลยเหรอฝาแฝดฝาแฝดคู่ฝาแฝด
แฝดอ่ะ
ฝาแฝด
โอ้ยแต่แล้วน่ารัก สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพรพิฌา พลับพลา ชื่อเล่นชื่อพิชาค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพีรชยาพับพา ชื่อเล่นชื่อว่าชยาค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
เดี๋ยวอัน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 นี้ใครนะชื่ออะไรนะ
พิชาค่ะ
พิชา
พิชา
อันนี้ชยาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ชยา
ชยา
ใครเป็นพี่เป็นน้องพิชาหรือชยา
เออ
หนูเป็นพี่ค่ะ
เออแล้วคนไหนแขนหักคะลูก
หนูเหมือนกันค่ะ
เหรอไปทำอีท่าไหนแล้วลูกตอนนั้น
ก็ ล้มอะค่ะ
ล้ม
วิ่งแล้วก็ล้มค่ะ
แล้วตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วยังลูก
โอเคแล้วค่ะ
โอ้โหแต่งตัวขนาดนี้นี่ เล่นกีฬาอะไรเนี่ยลูก
กระโดดเชือกฟรีสไตล์ค่ะ
อ๋อเหรอ
กระโดดกระโดดเชือกฟรีสไตล์
เริ่มเล่นได้ยังไงลูก
ก็คือหนูสองคนก็เล่นกระโดดเชือกกันอยู่ที่โรงเรียน เสร็จแล้วก็มีพี่ที่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนอยู่แล้วอะค่ะ มาเห็นเขาก็เลยให้หนูอะค่ะ ลองขึ้นไปซ้อมดูค่ะ
อ่าแล้วเล่นมาจนถึงวันนี้ได้ไปแข่งอะไรที่ไหนบ้างไหม
เมื่อปีที่แล้วค่ะ ได้เป็นทีมชาติไทยไปแข่งที่ประเทศจีนค่ะ
ทีมชาติเหรอนี่โอ้โห
ตั้งแต่เด็ก
ทั้ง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 สองคนเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันเลยค่ะ
มันโดดประเภทคู่เหรอฮะมีไหมไม่ใช่เกี่ยวฮะต่างฝ่ายต่างโดดเลยใช่ไหม
เป็นคู่กันค่ะ
เป็นคู่ค่ะใช้ ใช้เชือกคนละเส้นแต่ว่าโดดด้วยกันค่ะ
อ๋
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ
ฮะ
ครั้งนั้นเนี่ยได้รางวัลติดไม้ติดมือมาไหม
ได้ค่ะ ได้เหรียญทองจากการแข่งด้วยกันประเภท Chinese Wheel ค่ะ
โอ้โหเหรียญทอง แล้ว
ครับ
ความฝันวันนี้เนี่ยมาละความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้เบาะจิ๊กซอว์ค่ะ
คือแบบนี้เหรอลูก
แบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่
อ๋อแล้วที่คือมันจะช่วยอะไรคะบอร์ดจิ๊กซอว์
มันจะช่วย
มัน
support เวลาซ้อมอะค่ะ
อ่า
ที่ซ้อมมันเป็นแบบพื้นปูนนะคะ
อ๋อ
อ๋อมันกระแทกความกระแทกความมียืดหยุ่นมันจะช่วยได้มากกว่าใช่
ใช่
ครับ
ไหมลูกโอเคพร้อมไหมลูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยหัวเราะอะไร
พิชาชยันหนูเหมือนกันมากลูกผมนั่งดูกรรมการคุยผมก็พยายามจะมองจุดสังเกตคือเขาเหมือนทั้งกริยา
ใช
คือ
ใช่
่
คือการที่คุณพ่อคุณแม่แต่งชุดแบบนี้ด้วยอะแล้วผมพยายามจะหาข้อสังเกต ก็เห็นว่ามีอยู่คนหนึ่งลืมใส่ถุงเท้า
เออ
ใส่มาค่ะ แต่ว่ามันสั้น
อ๋อมันหุ้มคอล่าง ท่านกรรมการครับดูถุงเท้าได้
หรืออีกคนหนึ่ง
ครับ
ขากางเกง
ขากางเกงสั้นกว่าอีกข้าง
ไม่เท่ากัน
อ่า
เออเออใช่
เออ
พยายามพยายามจับหลักเอานะฮะ
ใช่
เออ
เข้าสู่ภารกิจเลยแล้วกัน
ครับ
กระโดดเชือกฟรีสไตล์เป็นยังไง
อ่า
เดี๋ยวขออุปกรณ์มาให้ทั้งสองคนสาธิตนะ
ครับ
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ กระโดดเชือกฟรีสไตล์ครับ เชือกยังเหมือนกันเลยอ่ะเอ่อระระยะเชือกเท่ากันไหมลูก
เท่ากันค่ะ
เท่ากันค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเชือก
ด้วยความสูงเท่ากันนะระยะเชือกก็เท่ากันแล้วเวลาประกวดนะลูกฟรีสไตล์ที่ว่าเนี่ยใช้เวลานานไหมลูกในในการเข้าประกวดในในชุดฟรีสไตล์เนี่ยลูกท่าฟรีสไตล์เนี่ย
วัดจากความสูง
หนึ่งนาทีสิบห้าวิค่ะ
หนึ่งนาทีสิบห้าวิหนูพร้อมโชว์ชุดใหญ่ไหมลูกต้องวอร์มก่อนไหม
ไม่ต้องก็ได้
ได้เลยใช่ไหม
ได้
ทุกทุกคนครับขอกำลังใจให้พิชาชยาด้วยครับ
เฮ้ยน่ารักเลยอะ เฮ้ย
โอ้โห
หนึ่ง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
มันเนียนนะเนียนนะ
มันเนียนตา
ผิวมากเลย
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เนียนเนียน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห เนียนกริบ
เก่งมากลูก โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
ยอดไม่อยากให้หยุดเลยอ่ะ
โอ้โหสวยจริงๆเพลินจริงๆเหมือนดูการร่ายรำประกอบการกระโดดเชือกเนาะ
เพลินตามาก
ใช่
เอางี้ดีกว่าลูกเดี๋ยวเราให้หนูพักสักครู่เพราะว่าจะท้าทายโจทย์หนูซึ่งโจทย์นี้ยากมากรายการติดต่อไปที่แชมป์โลกกระโดดเชือกมารายการซูเปอร์เทนวันนี้เพื่อมาตั้งโจทย์ให้หนู อยากเจอเขาไหมลูก
อย่าค่ะ
ทีมงานครับขอเชิญพบกับแชมป์โลกของเราครับพี่หอยพี่โก้เชิญครับ
ฮัลโหล
เชิญครับ
I'm fine โอ้ย
พี่ชาชยาลูกขอทางหน่อยลูก
มีประโยชน์ใช่ไหมฮะ
Hi
ท่านกรรมการครับ
จ้า
ไม่น่าเชื่อว่าฝาแฝดคู่นี้ มีความใกล้เคียงกันมาก
โอเค
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ทั้งสองท่านไม่ได้กระโดดเชือกนานยังครับ
ครับ นานมากครับ
ผมให้เวลากรรมการ
ครับ
ท่านละสามสิบวินาที
ครับ
เดี๋ยวทีมงานจะจับว่ากระโดดได้กี่ครั้ง
เอานะ
เพราะเดี๋ยวจะมีผลบางอย่างต่อน้อง
ได้ได้ครับผม
พร้อม เตรียมตัว
มาสิ
ไปครับ
เฮ้ย เฮ้ยจ้า
เก้า สิบ สิบเอ็ด
เฮ้ย
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ต่อครับพี่ต่อครับต่อครับ
ต่อแล้วต่อต่อต่อ
ต่อครับ
<laughs>
<laughs> ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบกางเกงกางเกงกางเกง
เก่ง
กางเกง เดี๋ยวโอ้ยเอาดิเจ็บท้อง
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
ไหล
เอ่อกรรมการ
ขอโทษเด็กๆด้วยลูก
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่ได้
นี่
ว่า
ตั้งใจ
หาเข็มขัดได้ไหม
นี่ตรงหน้าเลย
ที่หลังเต็ม
มันวืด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 อย่างนี้เลย
โอ้ย
แต่ผมพยายามแล้วนะ
พี่หอยกระโดดได้สามสิบห้าครั้งครับ เวลาของพี่โก้แล้วครับ
เนี่ยขออนุญาต
ทำไมฮะ
อ่
เผื่อ
โอ้ถอด
า
ว่ามันติดรองเท้าไง
รองเท้าโอ้ถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้า
เออมันเป็นที่
เออ
เลย
รองเท้าโก๊ะเออมันเป็นที่รองเท้านี่แหละ
เออถอดรองเท้าเลยเตรียมตัวนะครับ จับเวลาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด สิบแปดอายุไว้สิบเจ็ดครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสองครับยี่สิบสามยังไม่ได้ครับยี่สิบสอง
สู้ๆ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้าครับ
เอาอีก
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบอยู่ครับ
โอ้โห
อะไรนะกล้องกล้องทำไมนะ
โอ้ยขึ้นมาน้ำตาไหลโดนเชือกน้ำตาไหลน้ำตาไหลทำไมอะไรก็ น้ำตาไหลทำไมคุณภูมิใจในตัวเองหรือไง
เหมือน ลมหายใจสุดท้าย
เสียเสียใจเรื่องอะไรฮะ เสียใจเรื่องอะไร
ดีใจ
ดีใจ
น้ำตาที่ไหลนี่ดีใจที่ได้ทำได้
โอ้ย
สถิติที่ได้ไม่ธรรมดานะครับทีมงานครับ จำนวนที่ได้คือ สามสิบครั้งครับเก่งมากครับพี่โก้ครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
เฉียบขาด เฉียบขาด
พี่โก้ได้สามสิบพี่หอยได้สามสิบห้ารวมกันคือหกสิบห้าครั้งครับขอบคุณมากครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
จำนวนครั้งที่กรรมการของเราทำได้คือ หกสิบห้าครั้งนะครับ รายการขอท้าหนู กระโดดให้ได้มากกว่าหกสิบห้าครั้งทางคณะกรรมการครับเดี๋ยวขออธิบายการนับก่อนหนูลองกระโดดได้ไหมลูกสาธิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคลูกทางคณะกรรมการครับคือเชือกฟาดฝั่งนี้นับหนึ่งฟาดอีกฝั่งนับสองความยากคือสังเกตไหมครับเชือกเขาไขว้กันอยู่
ไขว้กัน
ไขว้กันอยู่
สลับกันอยู่สลับไขว้กันอยู่
คือเขาไขว้กันอยู่มันยากมากถ้าคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งไม่รู้ใจกันนี่คือเสียจังหวะเลยนะครับ
ทำไมคุณซุปไม่ให้ผมกับโก้โดดแบบนี้
เออ
ไม่อย่างนั้นได้เยอะกว่านี้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ครับ
พอพอเป็นคนเราชอบทำงานเป็นทีมพี่
โหแย่เลย เออ
ครับ
เออ
พอทำคนเดียวมันมักจะทำได้ไม่ดี
ทีมงานขอเชือกสองเส้นเชือกสองเส้น
ไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะเสียเวลาฮะ
หยอกหยอกหยอกน้องหยอก
เกินเวลา on air ฮะ
สองเส้นเอาไหมสองเส้น
หยอก
กระโดดแบบนี้ครับ
ครับ
ให้ได้มากกว่าหกสิบห้าครั้ง กรรมการใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
สามสิบวิ
สามสิบวิ
ผมท้าน้องแค่สิบห้าวิครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดูถูก
อย่าอย่าอย่าว่าดูถูกเลยนะครับใช้คำว่าหยาม
ครับ หยาม
หยาม
ขอบคุณฮะ
หยามผู้ใหญ่
ขอบคุณเป็นเด็กหยาม
ขออนุญาตเด็กหยามนิดนึงฮะ
อ่าครับเด็กหยามฮะ
สิบห้าวิลูกขอมากกว่าหกสิบห้าครั้งหกสิบหกคือได้เลย
สามสิบสาม
สู้นะครับทุกคนครับขอกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะครับ พร้อมนะลูกเวลาสิบห้าวินาทีนะครับ กระโดดให้ได้มากกว่าหกสิบห้าครั้ง พร้อมแล้ว เริ่มครับ เอ่อผมว่าเกินเจ็ดสิบ
หนูว่าหนูเป๊ะ
หนูว่าเกินเจ็ดสิบ
เกินเจ็ดสิบไหมครับ
เจ็ดสิบห้าครับ
เอ๊ะ
หนูได้นับไหมลูก
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่หนูได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบสี่ ทีมงานครับ
ท่านผู้ชมครับ ระหว่างที่น้องพิฌาและน้องชยากำลังทำภารกิจ พี่ทีมงานก็ได้ติดตั้งกล้องเพื่อยืนยันการนับจำนวนครั้ง เรามาลุ้นกันครับว่าน้องๆจะทำลายสถิติของกรรมการได้หรือไม่
และ พิฌากับชยากระโดดไปได้ เจ็ดสิบสามครั้งครับเก่งมากลูก อย่าเพิ่งดีใจนะลูกนะเมื่อกี้โจทย์หลอกครับโจทย์จริงคือกระโดดสิบห้าวินาทีให้ได้อย่างน้อย แปดสิบครั้งครับ
โอ้โห
โอ
โจทย์จ้ริงโจทย์จริง
แปดสิบครั้งนะครับ พวกเราครับกำลังใจให้พิฌาชยาด้วยครับ สนุกตรงนี้ด้วยครับทั้งกรรมการครับ
แข่งกันนับใช่ไหมฮะ
ทั้งสามท่าน จะต้องแข่งกับกล้อง super slow ครับ
ครับ
อืม
ท่านต้องนับไปด้วย
สบาย
แล้วดูว่าใครจะตอบได้ถูกต้อง
อื
อืม
พี่หอยครับ
ม ครับ
ผมฝากความหวังไว้ที่พี่
จัดมันเลย
เตรียมตัวนะครับ
ครับ
พิฌาชยาพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
ได้
ถึงถึง
มีจังหวะตอนท้ายมันมีจังหวะสะดุดใช่ไหมลูกเกิดอะไรขึ้นตอนท้ายลูกคือ
ใช่ มันแบบเร็วเกินไปหน่อย
เร็วเกินไปเลยดึงตัวเองลงมาใช่ไหมครับ
ใช่
หนูหนูว่าแปดสิบห้าอัพ
พี่โก้แปดสิบห้าอัพ
แปดสิบห้าเกือบเก้าสิบด้วยซ้ำครับ
ครู
เกินไป
งอว่าประมาณแปดสิบต้นต้น
แปดสิบต้นๆเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทั้งหมดครับผมขอให้กล้องซูมไปที่ตาพี่หอยฮะ พี่หอยผมว่าผมว่าได้เกินแปดสิบพี่ทำได้เท่าไหร่
สี่เก้า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ผมนับได้สี่เก้าผมก็บอกสี่เก้า
เดี๋ยวพี่หอยโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนี่คือนับหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามไปเช็คเทปว่าผมนับจริงไหม
ไม่ใช่
ได้
ถึงถึง
ผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ครับ
จ้ะ
เราจะใช้จำนวนคนมากไปบอกว่าพี่หอยผิดก็ไม่ถูก
ใช่
อ่า
มีทางเดียวครับ
เดี๋ยวเช็คมาแล้วจะหนาว
ค่ะ
วี เอ อาร์
ท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันว่าพี่หอยจะนับได้ถูกต้องหรือน้องๆจะทำภารกิจได้สำเร็จกันแน่
ทั้งนักการครับภาพจากกล้อง super slow ต้องยอมเขาจริงๆตัวเลขที่ออกมาคือ สี่สิบเก้า
ครับ
บวก สามสิบหก แปดสิบห้า
ฮะ
ครั้งครับ
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะ ดีใจมากดีใจมาก
เก่งมากลูกเก่งมากครับ
ถูกเป๊ะ
ทางคณะกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับแต่โจทย์เนี่ยครับยากมากต้องเปลี่ยนชุดให้เหมาะสม เดี๋ยวทั้งสองคนไปเปลี่ยนชุดก่อนนะลูกนะเชิญครับด้านในเลยครับเชิญครับ ต้องใส่เป็นชุดนักมวยครับ
ครับ
เพราะว่าต้องนักมวยเดี๋ยวเขาจะมาแสดงความสามารถในการต่อยมวย
จ้า
ไม่น่าใช่แล้วล่ะพี่พูดมาอย่างนี้ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
เออ
ไม่แต่ว่า
เช็คชัวร์เปล่า
อันนี้ก็ชุดกระโดดเชือกกระโดดเชือกไม่ใช่เหรอ
เออ
ค่ะ
เช็คชัวร์หรือเปล่าสี่เก้า
นี่
ฮะ
นี่สิบเก้า
น้องแม่นไหมน้องแม่นไหมน้องแม่นไหม
เก่งมากพี่โก้เก่งมากเก่งมาก
โอ้
แต่ผมเห็นแฝดมาหลายคู่นะ คนนี้เหมือนมาก
มัน จริงมันจะต้องมีจังหวะไม่เหมือนบ้างสินะแต่นี่คือถ้าปิดปากดูไม่ออกเลย
เหมือนมาก ใช่เดี๋ยวพี่หอยกับณเดชน์ก็ดูก็ไม่ได้เหมือนกันมาก
เออคนคนละแม่ฮะ
คนละแม่ด้วยแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไข่คนละใบนะ
ไม่ไม่แล้วแล้วบอกลืมบอกคนละพ่อด้วยครับ
ใช่ คนละแม่คนละพ่อเลย
รอรอแล้ว
เป็นแฝดคนละแม่คนละพ่อใคร
แฝดที่ไม่ใช่คนพ่อแม่เดียวกันนะคนละพ่อแล้วคนละแม่
โอเค เชิญน้องนะครับ
ครับผมเจอน้องเถอะครับ
ค่ะ
พิชาชยามาเลยลูก มาแล้วนี่
โอ้โห
เฮ้ย
วิบวับ
ยิมนาสติก
อ๋อ
ครับ
ไม่ผิดทางไม่ผิดทางโอ้ทรงเขาดีจริงๆจริง
โอ้โหเนี่ยยิ้มเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะท้าน้องทำสิ่งนี้ครับแต่จะท้าอย่างไรหนูสาธิตหน่อยขอไมค์หน่อยลูก อ่ามา ท่านกรรมการครับเดี๋ยวทั้งสองคนจะโยนบอลครับพอโยนบอลแล้วอีกคนหนึ่งจะต้องตีลังกาไปรับบอลของอีกคนหนึ่ง
อืม
ลองดูนะครับ
โอ้
เราท้าทำต่อเนื่องรับบอลให้ได้สิบครั้ง ภายในเวลา สี่สิบห้า วินาทีครับ ความยากคือถ้าพลาดหนึ่งครั้งเนี่ยจะเหนื่อยมาก พิชาชยาพร้อมนะลูกประจำที่ครับ พร้อม เริ่มครับ หนึ่งครับ สองครับ
สวยงาม สาม
สามครับ
สี่
สี่ครับ
ห้า
ห้าครับ
สวยงาม หก
หกครับ
เก่งมาก
ใจเย็นลูกใจเย็น
เวลาเหลือเยอะลูก
เฮ้ย
เจ็ดครับ
แปด
แปดครับสองครั้งลูกเวลาเหลือลูก
ใจเย็น
เก้าครับอีกครั้ง
เก้า
ดีมาก
หนึ่งลูก เวลาเหลือลูก เก่งมากครับเก่งมากครับพิชาและชยาครับเก่งมากลูก ทางคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับคู่แฝดมากความสามารถคู่นี้ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ก็ต้องชื่นชมทั้งคู่มากๆเลยนะลูกนะ แล้วก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวที่สนับสนุนหนูให้เก่งขนาดนี้ ฝากด้วยนะลูกนะ ไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็ได้ ทำด้วยใจฝึกไปแบบนี้ แล้วก็จับมือกันไป ไปด้วยกันสองคนให้น่ารักแบบนี้ ให้โลกจำไปเลย โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทางคณะกรรมการครับความฝันของพิชาและชยาคืออยากจะมาขออุปกรณ์ฝึกซ้อมครับพื้นแบบนี้ครับมันจะมีความนุ่มมันจะช่วยหลายๆอย่างเลยครับในการฝึกซ้อมเหมาะสำหรับพัฒนาความสามารถของน้องทั้งคู่ครับ
อืม
ทั้งสามท่านครับ
เก่งขนาดนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะ
จ้ะ
พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พิชาชยาลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถและความฝันของลูกทั้งสองคนให้พี่ๆแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดทราบพี่ๆเขายินดีมากและอยากเห็นลูกทั้งสองคนมีรอยยิ้มแห่งความสุขครับและเตรียมสิ่งนี้ให้กับทั้งสองคนครับหันไปมองด้านนั้นลูกเอามือปิดตาไว้ครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของพิชาและชยาด้วยครับ
ว้าว
อืม โอ้โห
แน่นๆเลย
ใช่เลย
พิชาชยาพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
หันมามองได้แล้วครับ
อืม
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
จะดียังไงลูกแผ่นแบบนี้จะดียังไงครับ
ก็มันจะช่วย support อะค่ะ
อืม ทำให้เราฝึกซ้อมแล้วก็ปลอดภัยถูกไหมลูก
ใช่
แล้วมีของแถมด้วย มีรองเท้าวิ่งแถมให้ด้วยเพื่อให้หนูรักษาสภาพความแข็งแรงของร่างกายนะลูกนะ อันนี้แถมพิเศษจากรายการลูก รู้ไหมอะไร
หน้ากากใช่ไหมคะ
นี่ เพิ่งออกมาเลยลูก
แมสเหรอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แม็กซ์ปิดหน้าครับ เป็นโลโก้ Super Ten Super Hundred
อ๋อ
แจกให้เด็กๆที่มารายการ
อืม
แจกให้แฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้าน เดี๋ยวเราจะแจกผ่านออนไลน์ Super Ten Super Hundred นะครับ แจกทุกคนทีมงานด้วย
เหรอ
ยกเว้นกรรมการเรา
เราอ่ะเราอ่ะ
อ่านั่นไง
ให้ให้กรรมการด้วย ให้กรรมการด้วย มอบให้หนูสองคนด้วยนะลูกนะ รวมความฝันวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีของแถมพิเศษลูก จะมีประโยชน์มากกับลูกทั้งสองคนครับหันไปมองด้านนั้นครับ ขอความฝันพิเศษครับ หันมามองได้ละครับ นี่ มาดูใกล้ๆลูก
ขอบคุณค่ะ
เพื่อสุขภาพของทั้งสองคนนะครับ เรามีแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด มอบให้พิชาและชยา ดื่มฟรีตลอดทั้งปีครับ
ขอบคุณค่ะ
พิชาชยาตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก ขอบคุณมากที่หนูรักในกีฬานะลูก และขอบคุณมากที่หนูรักในกันและกัน ขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เทนนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อัจฉริยะพันจิ๋วของเราครับ
ะ
พิชาและชยาครับ เดี๋ยวที่เหลือส่งให้นะลูกนะ เพิ่งมาเลยครับ
อะไรอ่ะ
เพิ่งมาเลยเนี่ย
อืม
แขวนคอได้เปล่า
เดี๋ยว นี่ที่คล้องคล้องคอเลย
นี
ไหน
คล้องคอเลย
โอ้ยต้องอย่างนี้
่
อุ้ยอย่างนั้นไหนหนูขอดูหน่อย
คล้องคอเลยเดี๋ยว
ครบครบเลย
นี่นี่คือ เดี๋ยวให้กรรมการด้วยครับ แล้วก็จะขอบคุณแฟนๆรายการ
ครับ
เดี๋ยวจะมอบมีกิจกรรมทางออนไลน์
อ่า
มอบให้
แจ่มเลย
ดีอ่ะ
ดีเลยอ่ะ
ก็ก่อนที่พวกเราจะมาซูเปอร์เท็นนะคะ พวกเราก็ฝึกซ้อมทุกวันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพวกเราเป็นนักกีฬาค่ะ
ส่วนคุณแม่นะคะก็จะช่วยจัดการเวลาแล้วก็ทำอาหารที่มีประโยชน์ให้ทานค่ะ
หนูก็จะตั้งใจฝึกซ้อมต่อไปนะคะ เพื่อที่ในอนาคตพวกเราจะได้นำชื่อเสียงกลับมาให้ประเทศไทยค่ะ
ซูเปอร์เท็น ซีซั่นสี่ เสาร์นี้ สี่โมงห้าสิบนาที